สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านพูลวิลล่านะคะทุกท่าน หมู่บ้านเซ็นทรัลปาร์คฮิลไซด์นะคะ ขนาดบ้าน 2 งาน 98.9 ตารางวาค่ะ ก็เรียกกันได้ว่า 298.9 ตารางวาแล้วกันนะคะ ฟังง่ายดีเนาะ ราคาขายนะคะ 18 ล้านบาทค่ะทุกท่าน อย่าเพิ่งกดออกจากคลิปกันนะคะ ฟังกันต่อก่อนนะคะ มาชมบ้านพูลวิลล่าสวยๆกันก่อนนะคะทุกท่าน หลังนี้นะคะมี 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ มีเตียงใหญ่ 7 เตียงค่ะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ขนาดใหญ่มากค่ะทุกท่าน มีโต๊ะสนุก 2 โต๊ะ มีเตาปิ้งย่าง มีอุปกรณ์ครัวครบเลยนะคะ มีคาราโอเกะค่ะทุกท่าน ไฟเทคพร้อมสำหรับปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ มีห่วงยางสำหรับเล่นน้ำในสระค่ะทุกท่าน และมีศาลาชมวิวสวยๆ สนามหญ้ากว้างๆนะคะ ได้บรรยากาศมากค่ะทุกท่าน จอดรถในบ้านได้ 5 คันนะคะ นอกบ้านได้อีกเป็น 10 คันนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวค่ะ อยู่ใกล้จอมเทียน 6 กิโลเมตร อยู่ใกล้ Underwater World พัทยา 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้แมคโคร 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้ Outlet Mall พัทยา 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้เทสโก้โลตัสพัทยาใต้ 3 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดน้ำ4ภาค 6 กิโลเมตร อยู่ใกล้บิ๊กซีพัทยาใต้ 5 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้อุทยานสามก๊ก 10 กิโลเมตร อยู่ใกล้ King Power Duty Free Mall 7 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจบ้านพูลวิลล่าหลังนี้นะคะ สนใจนะคะ ที่จะซื้อสามารถติดต่อนัดชมบ้านได้นะคะ ที่เบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน ผู้ขายมีบริการยื่นกู้ให้นะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินด้วยนะคะ บ้านพูลวิลล่าเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะคะ สวยมากค่ะทุกท่าน แอดมินก็ชอบนะคะ แต่แอดมินไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ชมไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราใส่รายละเอียดไว้ให้ทุกท่านที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วขอตัวไปก่อนนะคะ พบกับ JK โนได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ